ตัวแทนมาจากห้องผ่าตัดนะครับ วันนี้พวกเราก็คือมีชื่อกลุ่มว่าสารพันต้านเชื้อโรคครับ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วนะครับ พอใหญ่ไม่ใหญ่ฟังสารพันก่อนกันกันก่อนเด้อครับ ฟังก่อนท่านทั้งหลายฟังบรรยายเป็นคำกลอนพวกเราจะมาสอนเป็นขั้นตอนการล้างมือเป็นขั้นตอนการล้างมือสารพันชาวโออาวันนี้นามาห้าคน สารพันชาวโออาวันนี้นามาห้าคนวันนี้นามาห้าคน สารพันต้านเชื้อโรคเอาพิชิตได้แน่นอนล้างมือมีเจ็ดขั้นตอนขออ้อนวอนให้เจ้าทำขออ้อนวอนให้เจ้าทำ ขั้นที่หนึ่งถูฝ่ามือใส่ฝ่ามือถูถูกัน ถูไปให้นานนานจนครบครันจังแม่นดีจนครบครันจังแม่นดี ขั้นที่สองถูหลังมือกลางนิ้วมือสอดหากัน ถูไป ยาขี้ขานรับรองมันไปจากเฮารับรองมันไปจากเฮา ขั้นที่สามถูสองมือเห็นสู่มือเด้ออีแม่ เกิดโรคตายแน่ๆถ้าอีแม่ นั้นเทศตามถ้าอีแม่ นั้นเทศตามขั้นที่สี่นั้นสำคัญให้เฮานั้นหลอกนิ้วอยู่ อย่าลืมใส่สบรูเด้อคุณปู่เด้อคุณยายเด้อคุณปู่เด้อคุณยาย ปลายนิ้วถูฝ่ามืออันนี้คือขั้นที่ห้า ถูไป กะถูมารับรองว่าเชื้อโรคตายรับรองว่าเชื้อโรคตายขั้นที่หกอย่าตกใจ ให้เจ้าได้หมุนหัวแม่มือหมุนไปอยู่สู่มือการล้างมือจังสะอาดการล้างมือจังสะอาดขั้นที่เจ็ดอย่าเป่าสูนให้เจ้าหมุนหัวหลอบข้อมือล้างไปอย่าอยู่สู่สื่อนั้นละมือจังสะอาดนั้นละมือจังสะอาดถ้าเจ็บ ครบเจ็ดข้อรับรองน้อเจ้าสิห่างเชื้อโรคสีจืดจางไปพ้นทางเอาแน่นอนไปพ้นทางเขาแน่นอน
สุดท้ายยังหลอกลงแค่นี้ เพราะว่ามันต้องมันเป็นต้องแก้เป็นเปลี่ยน ที่แหลกเรา ที่แล้วว่าท่านจบให้คะแนนมันก็เลย เพื่อนครับ มายัง เรียกว่าคุณหมอจากไทยมา
ขอถามสักนิดขอถามสักนิดทำไมต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้ขยับขยับขึ้นมาเลยจะเป็นยังไงจะเป็นยังไงถ้าเราไม่ล้างมือจะมีเชื้อโรคต่างๆติดอยู่มันจะเข้าสู่ร่างกายเธอ ล้างแบบไหนดี ถึงจะถูกถูกถูกวิธี ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้ทำง่ายเหลือเกิน ข้อที่สองต้องเอาฝ่ามือถูมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอานิ้วมือถูฝ่ามือ ข้อที่หกเข้าไปมือถูความฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูรอบรอบๆข้อมือ ถ้ารักจำก็จะดีดีดี ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ ไม่ยากสักนิด